และนี่นะครับก็คือโรงแรมนะครับที่ผมจะพักนะครับ ที่มาเที่ยวที่อยุธยาวันนี้ก็คือคลาสสิกคามิโออยุธยาโฮเทลนะครับพูดชัดๆคลาสสิกคามิโออยุธยาโฮเทลนะครับโรงแรมนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นโรงแรม เอกเริก ที่หนึ่ง ของอยุธยานะครับมีสารพัดสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ตั้งอยู่บนถนนโลจนะนะครับมาจากกรุงเทพด้วยเส้นพหลโยธินเนี่ยนะครับตอนเลี้ยวเข้าเกาะอยุธยา อยู่ฝั่งขวารถของท่านจะอยู่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นขากลับกรุงเทพถ้าออกจากเกาะอยุธยามาบนถนนโรจนะโรงแรมอยู่ซ้ายนะครับแล้วก็ท่านก็ตรงเข้ากรุงเทพได้เลยจริงๆก็คืออยู่ใจกลางเมืองอยุธยาเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกาะเมืองนะครับ ที่นี่ใหญ่โตโออานะครับแล้วก็ สะดวกสบายนะครับเราเห็นน้ำนะครับที่ฉ่ำชื่นนะครับเราเห็นนี่ตรงนี้นี่ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเป็นสระสวยงามนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นนะครับนี่ใครๆที่บ่นว่าอยุธยา ร้อนมามองเห็นน้ำแล้วก็ฉ่ำชื่นใจ ใครที่บอกว่าเอ๊ะโรงแรมนี้ทำไมไม่ติดน้ำนี่ เสยเลยครับน้ำมาเสยเลยไม่จำเป็นต้องอยู่ติดน้ำก็ชุ่มฉ่ำได้นะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเช็คอินนะครับในโรงแรมนี้ ก่อนที่จะเข้าโรงแรมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีมาตรการ รักษาความปลอดภัยอยู่หลายอย่างนะครับ นี่ครับเราก็จะต้อง พรมดักฝุ่นฆ่าเชื้อโรคนะครับนี่เหยียบเข้าไปเนี่ยเหยียบ จริงๆแล้วต้องเหยียบ1 2 3 4 4 step นะครับแล้วก็มา ซับแห้งนะครับแล้วเราค่อยเข้าไป ต้องเหยียบ4หน1 2 3 4ย่ำเท้านะครับพอเข้ามาเสร็จสวัสดีครับมา เราก็จะมาวัดอุณหภูมิก่อนเลยท่านผู้ชมครับนี่ 36.4 จากนั้นปื๊ดเป็นสเปรย์พ่นออกมาแล้วนะครับ ล้างมือนะครับนี่ใส่แมสเอาไว้ตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปนี่ เคาน์เตอร์ อันนี้ที่ตื่นเต้นโอ้ตื่นเต้นจริงๆดอกไม้จริงท่านผู้ชมครับในภาวะโควิดนี่เราหาโรงแรมที่ปักดอกไม้สดแท้ๆนี่เกือบไม่เจอแล้วนะฮะ เกือบจะทุกโรงแรมปักเป็น ดอกไม้แห้งดอกไม้ปลอมหมด วันนี้ดอกไม้สดจริงๆ สดจริงๆสดจริงๆใบก็สดจริงๆโอ้ สวัสดีค่ะ <laughs> มาเช็คอินนะคะ ผมอยากเชิญชวนนะครับเวลาที่เรามาเที่ยวอยุธยาเนี่ยนะครับควรจะมาพักค้างแรมที่โรงแรมที่อยุธยา แล้วก็โรงแรมที่ขอแนะนำเนี่ยนะครับก็คือโรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีห้องพักตั้ง3รูปแบบนะครับห้อง Deluxe Room เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นห้องขนาดใหญ่สะดวกสบายนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกห้องสตูดิโอนะครับก็ขนาด 43 ตารางเมตรนี่ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับก็คือห้อง one bedroom suite นะครับก็คือห้องนอนกับห้องรับแขกนะครับอันนี้ถึง 58 ตารางเมตรนี่สะดวกสบายแล้วก็หรูหรากากันมากเลยนะครับมานะครับมาลองค้างคืนที่อยุธยาที่โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยากันดูครับ ท้ายที่สุดของรายการในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอกราบเรียนย้ำนะครับว่า1วันในอยุธยานั้นมีคุณค่ามากเหลือเกินนะครับเราได้เห็นนะครับสะพานโบราณนะครับสมัยอยุธยาที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็แสดงอิทธิพลของเปอร์เซียอย่างชัดเจนเราได้ไปวัดบรมพุทธารามนะครับซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่โตและอาจจะเป็นวัดประจำรัชกาลของสมเด็จพระเพทราชาแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวงด้วยนะครับและเราอิ่มอร่อย ที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูอโยธยาซึ่งมีกับข้าวกับปลาอาหารเยอะแยะมากมายนะครับและที่โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยาโรงแรมที่โออาทันสมัยและตอบโจทย์ของคนที่ต้องการมาเที่ยวอยุธยาและนอนสบายขอรับรองนะครับว่านอนสบายด้วยเครื่องนอนอย่างดี สบายที่สุดครับ กราบลาเลยนะครับเพราะจะลาไปครอกฟีครอกฟีสวัสดีครับ ช่วงท้ายของรายการนะครับเราก็จะมาเฉลยคำตอบกันครับเมื่อต้นรายการนะครับได้ถามท่านผู้ชมเอาไว้ว่าสะพานที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรครับง่ายๆเลยนะครับขอเฉลยเลยว่าสะพานที่นำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ชื่อว่าสะพานเทพหมีครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับและอย่าลืมนะครับกรุณากดติดตามแล้วก็กดไลค์ เป็นแฟนเพจของเพจรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้สื่อสารถึงกันได้ใกล้ชิดมากขึ้นขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับไม่ได้โฆษณานะไม่รู้จักเขาแต่ว่าเพื่อนเขาส่งมาให้เนี่ยตะกร้อหมาเนี่ยนะนั่งนึกถึงแต่ก่อนนี่หมาดุเนี่ยนะจับหมาใส่ตะกร้อไม่เห่าเลยไม่กัดด้วยตอนนี้เผ่าทองใส่ตะกร้อนะฮะทั้งเห่าทั้งกัด <laughs> แต่กัดไม่ได้เห่าได้อย่างเดียว